สวัสดีค่ะ วันนี้จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผี บนอาคาร เรียนนะคะ เมื่อครั้งที่ ครูหมู ปีจะเกษียณค่ะ ปรากฏว่าวันนั้น ไปสอนแทนเพื่อนครูที่เขาไปราชการ ได้สอนม.6 ก็เลยต้องขึ้นไปสอน อาคารใหม่ อยู่บนชั้น 4ปกติแล้วชั้น 4เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครขึ้นไปสอนข้างบนเพราะว่ามันเป็นห้องปฏิบัติการ แล้วก็มีห้องเรียนไม่กี่ห้องอยู่ทางด้านซ้ายและขวา ส่วนใหญ่แล้ว นักเรียนก็จะเรียนกันอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็เลยไม่มีใครเท่าไหร่ วันนั้นเป็นวันพระ ตอนบ่าย ครูหมูก็ ขึ้นไปบนอาคาร ปกติอาคารนี้ชั้นบนก็จะเงียบๆอยู่ พอเดินขึ้นไปบนชั้นอาคาร ชั้น 4 อากาศ มันก็เย็นๆ ครูหมูก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่มันไม่ธรรมดา คือมันเย็น ขนก็ลุกเกลียวไปหมด ก็นึกในใจว่าอ๋อวันนี้คงเจอดี จิต ในความรู้สึกนั้นว่า มันมีอะไรซ่อนอยู่ บนอาคารชั้นบนสุด เดินขึ้นไปในห้องเรียน มีแต่เก้าอี้ทหาร เก้าอี้เต็มไปหมดเก้าอี้ นะคะ เก้าอี้นั่นแหละเราเรียกว่าทหารเฉยๆไม่มีคนเรียน เดินเลาะๆๆไปด้านมุมสุด ไม่มีนักเรียนสักห้อง ไม่มีครูขึ้นไปสอนชั้นบนมีแต่ห้องเปล่าไปหมดอากาศมันก็เย็นเย็น หมูว่ามันเย็นจนขนลุกมันก็แปลกๆเดินย้อนลงมา มาเจอกับจิตแม่บ้าน ก็เลยพูดคุยว่า อาคารนี้มันเป็นอาคารใหม่ทำไมมันความรู้สึกแปลกๆเอาอาจารย์ก็ สัมผัสได้เหมือนกันเหรอว่างี้ หนูก็ว่ามันแปลก มันเย็นๆเหมือนกับมีผีนี่แหละ แถวห้องน้ำใช่ไหมครูหมูว่า ด้าน ซ้ายมือสุดพอเดินไปห้องน้ำมันเหมือนกับมี มันแรงๆสัมผัสความรู้สึกตรงนั้นมันแรงมาก น้ำก็เผอิญน้ำก็ไหลจ๊อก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 เหมือนกับใครเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็ไหลนองลงมา ครูว่าโอ๊ย ช่างเข้าบรรยากาศจริงๆนะห้องน้ำกับผีนี่เพราะว่า โดยรวมแล้วผีก็จะชอบ ความเย็นๆ อาคารนี้มันเป็นอาคารใหม่ทั้งที่เราได้ เลี้ยงพระอยู่ชั้นล่างสุด แต่ไม่แน่ใจว่ามีพระขึ้นไป ประพรมน้ำมนต์ถึงข้างบนหรือเปล่า ตรงนี้ ไม่แน่ใจความรู้สึกมัน เย็น แบบว่ามันมีผีอ่ะ แล้วโรงเรียนมันก็ติดวัด แล้วแถววัดตรงด้านที่เขา เป็นโรงเรียนที่ดินที่ได้รับมอบก็เป็นป่าช้าเก่า ในเมื่ออาคารครูหมูคิดว่าอาคารมันไม่ค่อยมีใครขึ้นไปเรียน เหมือนบ้านร้างไม่มีคนอยู่ผีก็มาอยู่ ครูหมูก็ไปตามหานักเรียนปรากฏว่านักเรียนเล่นอยู่ชั้นล่างก็เลยถามเอาทำไมไม่ขึ้นไปเรียนชั้นบนอาคาร เขาบอกว่าส่วนมากอาจารย์จะสอนชั้นล่างอาจารย์ขาไม่ดี ครูบอกว่าป้าขึ้นไปเรียนข้างบนดีกว่า มันจะได้ เป็นบรรยากาศของห้องเรียนหน่อย ไม่อยากอยู่ชั้นล่าง เด็กนักเรียนก็เลยตามขึ้นมา ครูหมูหลังจากที่สอน แทนเสร็จก็ติวให้เด็กนะมันใกล้สอบแล้วก็ติววิชาเขานะก็เตรียมตัวไว้อยู่ ติวเสร็จก็เลยพูดคุยกับนักเรียนว่าทำไมไม่ค่อยมาเรียนกันข้างบนเลยน่าจะเรียนกันบ้างนะ ทำให้มันบรรยากาศมันดีๆหน่อย หา พวกเธอชอบเล่นดนตรีครูเห็นเล่นอยู่ใต้ต้นมะขามก็ขึ้นมาเล่นชั้นบนก็ได้เพราะมันชั้นบนสุดไม่รบกวนใครหรอกตอนมื้อเที่ยง พักเที่ยงก็เล่นให้มันสนุกสนุกอยู่ให้มีความรู้สึกว่ารักห้องบ้าง เกินไปเกินมานักเรียนเขาบอกว่าทำไมต้องมาเล่นข้างบนเล่นกันข้างล่างไม่ได้หรอครูบอกว่าให้มันสนุกสนุกเลยอย่าให้อาคารมันเงียบนัก ให้มันมีความรู้สึกเป็นห้องเรียน มีคนหนึ่งเขาพูดว่าอาจารย์มันน่าจะมีผีนะข้างบนห้องน้ำ หนู เห็นแวบๆเอาละสิมีคนเคยเห็น ครูหมูว่าแล้วมันต้องมีผี นักเรียนก็ เอาดนตรีไปเล่นกินข้าวเที่ยงอะไรก็เอาขึ้นไปกินข้างบนบรรยากาศมันก็คึกคักขึ้น วันหนึ่งครูหมูนั่งอยู่ใต้ต้นมะขามนักเรียนกลุ่มม.6 ที่สอนแทนวันนั้นก็เลยเดินมาอาจารย์ครับ ผีมาเข้าฝันผมครับมันบอกว่ามึงอย่ามาเล่นตรงนี้อีกนะกูเอาตายอย่างเงี้ย ครูหมูว่าอ๋อ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะน่ากลัวจังเขาบอกว่าอาจารย์ครับผมจะเล่นอยู่ข้างล่างหรอครับไม่เอาดนตรีขึ้นไปเล่นเขาบอกว่าจะเอาตายแบบนี้ เขาขู่เฉยๆหรอกมั้งนี่แต่เราก็เล่นข้างล่างก็แล้วกันเขาคงจะต้องการความเงียบสงบ ผมก็เลยคุยกับจิตแม่บ้านว่ามันน่าจะมีใคร ครูก็ไม่ค่อยขึ้นมาพักกันอยู่ข้างบน ห้องพักที่เขาต่อเติมไว้ให้เป็นส่วนของห้องพักก็ไม่ค่อยมีใครไปนั่ง ปรากฏว่าที่ต่อมาก็เห็นมีครู กลุ่มศาลาหนึ่งขึ้นมานั่งกันชั้นบนจัดห้องหับน่ารักมากเลยแล้วก็ ครูหมูก็เลยบอกกุจิตว่าที่จริงนะถ้ามีพระ อยู่ชั้น4บ้างก็จะดีหรอก ไม่มีใครขึ้นมานั่งบนชั้น4เลยครู มันก็เป็นบรรยากาศ เรื่องของจิตสัมผัสที่เล่าให้ฟัง ใครไม่อยู่ผีก็มาอยู่แทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออาคารเรียนชั้นเรียนตึกใหม่แค่ไหนก็เหมือนกัน วันนี้ก็เล่าเรื่อง จิตสัมผัสของครูหมูให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ